เป็นไข้ด้วยกันยังจิ้นได้ ผิดไหมผิดไหมที่เราอยู่ห้องด้วยกัน เราอยู่ห้องด้วยกัน ใช้ของด้วยกัน ทำกิจกรรมร่วมกัน ตาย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  อะไรเนี่ย โอ้โห ฮะ อ๋อ ครับ ข้างนอกจ๋า ข้างหลังขโมยซีนอ่ะฮะอะไรครับโอ้ด้านหลังอยากพบเจอหน้าบ้างเออก็เห็น ลืมไป หันหลังก็เห็นหลังนะครับจ๋า ครับนะนะครับก็ เขาให้มาร้องสี่เพลงอ่ะ สามเพลงแล้วอ่ะ ฮะ เพลงอะไรเตรียมซีดีมาสี่เพลง ถ้าจะต่อได้ก็ช่วงนี้แหละพอร้องปั๊บพอร้องปั๊บจบปั๊บนะ เขาบอกว่าให้เวลาสี่สิบห้านาทีซึ่งตอนนี้ไม่รู้ว่าเท่าไหร่แล้ว ฮะ สามสิบห้าแล้ว อะไรนะ สองเพลงไม่ได้จริง ฮะ นี่เดี๋ยวพึ่ง ริทเป็นศิลปินมาร้องเพลงหรือว่าริทมาขายทุเรียน ฮะ มาต่อสี่เพลงห้าเพลงไม่ใช่ ทุเรียนอะไร หมอของชอบจำได้ทุกอย่างแต่ดีใจมากจริงๆวันนี้คือแบบว่าตอนแรกพี่แอมพี่แอมบีบีมาหาเมื่อวานพี่เราเราไปงานที่เดียวกันเลยพูดข้างกันเลยอะไรเงี้ยแต่เราจะมีใครมาดูเราไหมเนี่ยอะไรเงี้ย โอ้โห พอเดินมาแค่นี้แหละเดินมาตรงนี้เนี่ยเห็นอู้นั่งกันเป็นระเบียบมากคือแบบว่า ฮะ มานานมากใช่ไหมครับ เอาหน้าเราก็ทำแสดงพลังให้เขาเห็นว่าการที่เมืองไทยประกันชีวิตนะครับเลือกริทมาไม่ใช่เรื่องผิดนะครับ ต้องบอกว่าเมืองไทยประกันชีวิตเนี่ยแบบฉลาดมากจริงคือ คือไม่ได้บอกว่าฉลาดที่ที่เลือกเรามาแต่ว่ารู้จักการสร้างกลุ่มเป้าหมายคนอื่นเขาเอาแบบคนที่มีหลักการมีความคิดมาเป็นพรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์นะครับ คนชลงคนชลาอะไรก็ว่าไปของเราใช้เด็กสิบเก้าเด็กยี่สิบมาเป็นพรีเซนเตอร์เออ เลขหนึ่งนำหน้ากับเลขสองนำหน้ามันมีค่าทางจิตใจนะครับ ครับ เด็กสิบเก้าเด็กยี่สิบมาเป็นพรีเซนเตอร์ถือเป็นการสร้าง ยี่สิบเอ็ดเออเด็กสิบเก้าเด็กยี่สิบเด็กยี่สิบเอ็ดมาเป็นพรีเซนเตอร์ถือว่าเป็นการสร้างกลุ่มเป้าหมายเจ้าถูกต้องไปถึงไหนเนี่ย ถือว่าเป็นการสร้างกลุ่มเป้าหมายใหม่อีกทางหนึ่งนะครับพอลิศรู้ได้เลยว่าดูจากหน้าตาของแฟนคลับลิศแล้วเนี่ย ซื้อประกันนะครับ ประ ฮะ ซื้อแล้ว โอเคก็ดีนะครับ ยังไม่ได้ซื้อไม่เป็นไรแต่ลิศบอกแค่ว่ามันดีมากจริงๆนะครับคือการถ้าเกิดคุณไปซื้อประกันชีวิตของแบบที่อื่นก็ก็ได้แค่ประกันชีวิตนะช่วยชีวิตคุณนะแต่ว่าของเมืองไทยประกันชีวิตนี้นะครับ นอกจากนอกจากได้ได้ประกันชีวิตที่มาคุ้มครองตัวเราแล้วยังมีสมายคลับที่มีกิจกรรมมากมายให้มาพบเจอกับลิศนี้ นะครับถูกต้องไหม อ้าวอย่าลืมว่าตอนแต่ก่อนนะครับอีเวนต์เยอะแยะมากมายของเมืองไทยประกันชีวิตไม่ว่าจะเป็นในกรุงเทพเองหรือว่าต่างจังหวัดเองทุกภาคเลยที่เราไปเล่นคอนเสิร์ตกันถูกไหมครับทำให้พวกเราได้พบเจอกันทั้งในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดทุกคนก็มีโอกาสได้เจอกันเพราะฉะนั้นก็นะครับเมืองไทยประกันชีวิตบริษัทของคนหัวคิดทันสมัยครับ อ่ะ นะครับล่วงเลยเวลามาเยอะแล้วนะครับตอนนี้ลิศก็ ทำหน้าที่พรีเซนเตอร์ที่ดีขออนุญาตดื่มน้ำของเมืองไทยประกันชีวิตบริษัทคนหัวคิดทันสมัยนะครับ ถ้าเป็นในละครเวลากินเราต้อง tie-in หันโลโก้ออกอย่างนี้ มันไม่ใช่น้ำมนต์นะครับทุกคนครับ วันหลังกินเสร็จจะขอถังมาเทใส่ทันนี้ โมละ เออ อ่ะ เรามาร้องเพลงกันดีกว่านะครับ เพลงนี้เพลงสุดท้ายแล้วก็เป็นเพลงของตัวเองอีกเช่นเคยเช่นเคยนะครับ ฟังเพลง